เย้ วันนี้เราจะมาดู Official Teaser นะคะ Be Mine the Series
ว้าว
เหมือนเราเคยดูเรื่องนี้ไปแล้วนิดหน่อยเนาะคลิปหนึ่งนะคะ
ใช่ใช่
มาเดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยคลิปหนึ่งแล้วเราค่อยเมาท์มอยกัน
เออเนาะ
เนาะแต่ว่าก่อนไปห้ามลืมค่ะ
ห้ามลืมเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆให้พวกเราด้วยนะคะ
พูดคุย <laughs> ลืมจับไมค์ว่าฉันติดไมค์หรือยัง <laughs> โอเคค่ะทุกคนห้ามลืมนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันเนาะถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเรา
ใช่ แน่นอนเลย
ไปเดี๋ยวเราไปดูก่อนเลยแล้วค่อยเมาท์มอยจ้า
ไปกันเลยค่ะ
เจ้าเจเจนนิสามาฝึกงานค่ะ เจก็ไม่ได้อยากให้คุณชอบเจแค่ตอนที่คุณว่าง
ที่ตอนนั้นเขาหา
เจอยากให้คุณชอบเจทุกตอนเลยค่ะ
ฉันต้องการให้คุณมาเป็นแฟนชั่วคราวค่ะ
ว้าว
เอาแต่ใจเก่งเหมือนกันนะคะ คุณพีรยา
พีระยา
แต่คนจะง้ออ่ะ ถ้าไม่ให้อยู่ใกล้ๆแล้วจะให้ไปอยู่ที่ไหนคะ
แค่ได้แอบมองแบบนี้ก็พอแล้ว
สวัสดีค่ะตะวัน ฝากตัวด้วยนะคะ
ความรักไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย
รู้ว่ารักใช่ปะเจ้าขาเล่นกับใจเพลงแบบเนี้ย
คนที่เป็นฝ่ายบอกเลิกก่อนอะไม่ใช่ฉัน
จากนี้วินนี่จะไม่ได้มีแค่วินเทอร์แล้วนะ
เราจะเลิกกันจริง ๆ ใช่ไหม
ไหนบอกว่าจริงจังกับฉันไงเจ้าเจ อย่าเดินหนีฉันแบบนี้
Is this you ก็ยังไม่ค่อยจะแน่ใจ มันติดที่ตรงไหน เป็นคำถามอยู่ภายใน ก็หวังให้เป็นเธอ
โอ้ยชมพร้อมกับนักแสดง
อ๋อ นี่ซื้อบัตรได้นะ
ใช่
ว้าวสามสิบเมษาปะเมื่อกี้หนู
สามสิบเมษา
สามสิบเมษาเอ๊ะโทรศัพท์ อ๋อ โทรศัพท์หนูขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรจ้า
<laughs> เป็นไงบ้าง อันนี้แบบเป็น teaser สั้นๆ เนาะ
อืมใช่ค่ะ
ก็ได้เห็นแบบเขาก็แบ่งแต่ละ part แต่ละคู่ได้ดีนะ
เออแต่ละคู่
ให้เห็นได้แบบให้เห็นได้ชัดเจนให้ดูกันไปเลยว่าอ่ะเธอจะปัก main ใครปักคู่ไหนอะไรแบบเนี้ย
ใช่
แต่ละคู่ก็แบบมีเรื่องราวออกมานิดๆหน่อยๆกรุบกริบเป็นไงบ้าง เอิมถ้าเป็นในความรู้สึกหนูนะนักแสดงก็น่ารักดีดูมี
น่ารักนะ
เออดู
อืม
แต่ละคู่ก็ดูมีเสน่ห์และมีสไตล์ของตัวเองดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าถามถึงเนื้อเรื่องเนี่ยคือยังไม่เคยแบบลงลึกอะไม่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 เคยไปแบบคือเหมือนเขามีแฟนคลับอะเคยส่งความสัมพันธ์เขาอะมาให้อยู่
ค่ะ
ว่าเป็นยังไงตอนเรา space อะพี่แก้มจำได้ปะ
อืมพอจำได้อยู่
แต่คือหนูลืมไปแล้ว
พี่ก็เหมือนกัน
คือแบบคือเราไม่ใช่มันดูหลายอย่างหลายเรื่องอะทุกคนแล้วคือลืมไปแล้วเหมือนกันความสัมพงสัมพันธ์แต่ละคนอะไรเงี้ยเนาะก็คงมีคนนู้นเป็นเพื่อนคนนี้คนนั้นอะไรรู้จักกันบ้างแหละตามภาษานิยายเนาะ
ในหัว อืม อืม เออใช
จักรวาล่เขาอะไรอย่างเงี้ย
จักรวาลคงมาอยู่ด้วยกันแหละ
เอออะไรอย่างเงี้ยคงมีอะไรเกี่ยวข้องกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเนื้อเรื่องของแต่ละเรื่องอะเราไม่รู้ว่าแต่ละคู่เขาเป็นยังไงเลยอะมีคู่นึงเธอเป็นคนบอกเลิกเองอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม จ้างเป็นแฟนคู่เดียวกันไหม
อ่าเออมีคู่จ้างเป็นแฟนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ามันมาแบบหวานเกินอะจะไม่ใช่สไตล์หนูแต่นี้ก็ดูหวานอยู่นะ
ใช่ ก็มีความหวาน
อืมก็ไม่รู้นะอันนี้ดูจากแค่หน้างานนะที่ดู teaser สั้นๆนะหนึ่งนาทีเนี่ย
ใช่ค่ะ
เออก็
พี่จับจุดยังไม่ค่อยได้
หนูกลัวเออถ้าถ้าเกิดว่าหวานเกินอ่ะหนูจะไม่อินมากเพราะหนูไม่ชอบโรแมนติกจ๋าอะไรขนาดนั้นแต่ถ้ามีความอะดราม่านิดหน่อยเนาะมาแบบว่าดราม่าของหนูมันต้องเข้มข้นอ่ะ
ก็มีอยู่บ้างนะอืม อ๋อถึงเนื้อถึงขิง
มันต้องดราม่าแบบ หึงหวงดราม่าแบบว่าเอออะไรแบบความเข้มข้นความแบบอะไรอย่างเงี้ยหน่อยอะแต่ถ้ามาดราม่าแบบ
เออเออ
feel good ดราม่าสั้นๆนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยจะไม่ได้แต่ถ้าเป็นมุมแบบแฟนเก่าเธอทิ้งฉันไปก่อนดราม่าเจ็บๆขมปี๋อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม เออเออเออเข้าใจเข้าใจเข้าใจคือตอนนี้ไม่สามารถดูได้อะว่าแบบพี่ไม่สามารถเดาได้ใช่เดาไม่ได้อ่ะ
ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ เดาได้ใช่ไหม อืม เออใช่มันก็ไม่สามารถเดาได้อะเพราะว่ามันมันเห็นถึงมันมีมุมความหวานด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีความดราม่าของทุกคู่แต่ว่าจะหลุด
อืม ก็มีใช่
spoil มานิดนิดหน่อยหน่อยๆอะว่ามันคืออะไรอะไรแบบเนี้ยอืม
มันนิดเกินจนจนไม่สามารถเรียบเรียงได้เลย
แล้วพอดูแล้วเป็นไงบ้างมีปักคู่ไหนเป็นพิเศษไหมคู่ไหนน่าสนใจไหมเพราะตอนแรกเราปักเขาชื่ออะไรนะวินนี่เหรอ
ปัก
เขาชื่ออะไรนะ
ลืมแล้วเหมือนกัน
น้องที่เล่นคู่กับคนชื่อตะวันน่ะ
นั่นแหละนั่นคู่นั้น
เขาชื่ออะไร
คู่นั้นพี่พี่พี่ก็ปักคู่นั้นแหละ
เออ ตอนแรกตอนแรกไงเราปักคู่นั้นไว้ใช่ไหมอืม
ใช่ แต่พอพอมาวันนี้อ่ะก็ยังชอบคู่นั้นอยู่นะ
อืม อืม
แต่มีอีกคู่หนึ่งก็คู่ที่แบบดูเป็นผู้ใหญ่หน่อยอะที่ทำงานในออฟฟิศอ่ะจ้างจ้างให้เป็นแฟนอ่ะ
อืมโอเค
เออ
นึกออกแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อ
ใช่ใช่อันนั้นอีกคู่หนึ่งเออนี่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 
คู่นี้ใช่ไหม โดนตกเหมือนกัน
จริงเหรอ
จริง กำลังจะพูดว่าโดนคู่ว่าโดนคู่ที่แบบว่าเนี่ย
ใช่ เนี่ย
โดยเฉพาะคนผมสั้น
ใช่
ที่เขาตัดผมอะ
พี่ถูก
ตอนแรกอะคือสารภาพเลยว่าเฉยๆมากเฉยตอนเห็นครั้งแรกอะ
ใช่ครั้งแรกครั้งแรกไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลยเฉยๆมากแล้วพอมาเห็นเฮ้ยทำไมสวยดูสวยขึ้น
อืม ดูสวยดูมีเสน่ห์เออ่
ดูมีเสน่ห์ใช
ตายแล้วใจตรงกัน
แล้วแล้วเขาดูแบบมีความแบบมีความแบบหน้า fierce fierce เออหน้า fierce fierce หน้าสวยๆแบบเออพูดไม่ถูกอะแล้วพออยู่กับคนน่ารักอะเคมีมันได้ไง
ดึงดูดอะนะ อื ม ได้เลย
เออแล้วแบบเออโดนตกเหมือนกันคนเนี้ยใช่ใช่คู่เนี้ยก็เลยโดนคู่นี้ตกไปอีกหนึ่ง
เดินตกพี่ก็ตกคนนี้ ใช่สองคู่แล้ว
เนาะตอนตรงกันอีกแล้ว
ก็เนี่ยดูดิอันนี้พี่เห็นตั้งแต่เปิดมาเลยเมื่อกี้
ใช่หนูหนูอะก็เลยถามไงว่าเออพี่แก้มมีแบบคู่ไหนแบบสนใจเพิ่มขึ้นไหมเพราะว่าหนูอะดูแล้วหนูสนใจคู่นี้เพิ่มขึ้น
พี่ก็สนใจ
เนาะ
ตั้งแต่จ้างเป็นแฟนคือตั้งแต่หน้าเขามาแล้วอะ
เออ ใช่คือแบบตั้งแต่เปิดมาหน้าเขาอะใช่ใช่
เปิดมาเลยหน้าเขาอะนั่นแหละ
สวยสวยแบบดูแบบ
สวยดึงดูดมาก
ใช่คือแบบพอมาดูแล้วแบบโอ้ชละสายตาจากคนนี้ไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้จริงพี่ก็เป็น
แต่ตอนดูครั้งที่แล้วอ่ะยังยังแบบเฉยๆนะ
ไม่ยากไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้น
ใช่ใช่แบบไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรก็แบบอ๋อโอเค คนนี้ก็น่ารักดีสวยดี แต่พอมาดูใน teaser อันเนี้ยโหแบบ
หน้ามา
น่าสนใจว้าว
เออใช่
อืม
ความแบบความอยู่อยู่เหนืออืมความที่แบบว่ามาอยู่กับคนน่ารักอ่ะ
อืมอืมอืม
เออชอบค่ะชอบ
พอพอมาอยู่คนน่ารักแล้วเคมีอะไรทุกอย่างมันดู
ดี
ได้เนาะแล้วเขาเป็นคนที่แบบหน้าสวยแต่ตาโตแล้วมันมีความคมมันมีความเฉี่ยวเออ
ดี คมคมเฉียวอืมใช่เลย
แต่คือไม่ได้เฉี่ยวแบบร้ายอะ
ไม่ร้าย
เฉี่ยวแบบสวยอะ
สวยจริงดู
เออ ก็เลยแบบ
fierce fierce เหมือนกันว่าแหละ
เออเลยดูมีเสน่ห์ก็เลยกลายเป็นว่าโดนคู่นี้ตกอีกคู่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
แต่คู่อื่นๆก็น่ารักดี คือแต่อันนี้มันเป็นแค่ official teaser ไงทุกคนแบบสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็รับรู้ได้แค่นี้ก่อน เพราะว่าก็สารภาพตามตรงว่าไม่ได้ทำการบ้านในการที่แบบไปนั่งดูมาว่าตัวละครเป็นยังไงเรื่องย่อเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ของเราเรียวเรียว
ใช่ <laughs> เพราะดูเยอะด้วยทุกคนทุกคนต้องเข้าใจนะ
ใช่ใช่
ว่าถึงจะเคยศึกษาไปแล้วแต่ก็ลืม
ถูกต้องลืมจริง
จริง
ลืมจริงจัง
เอางี้ละกันใครอยากขายน้องๆคนไหนอยากขายเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเออ
คู่ไหนอืม
ก็บอกมา เพราะว่ามีสี่คู่เนาะ แล้วเหมือนจะมาจากนิยายจากสี่เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ก็น่าจะมีอะไรที่แบบว่าแฟนๆ
่
น่าจะแบบว้าวๆ
จริง
เนาะมาขายกัน
มากันเลยค่ะ
อืมเนาะโอเค ก็ประมาณนี้ละกันค่ะทุกคนก็น่าติดตาม ถ้าใครถ้าเขาทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะอยากให้รีอง
อยาก อืม
react ก็คอมเมนต์บอกมาละกัน
คอมเมนต์
มาพูดคุยกันนะคะทุกคน
ค่ะ
โอเค ประมาณนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็
อย่าลืมค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆให้พวกเราด้วยนะคะ
ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย